คุณกับหลังหันกันสองคนเอาหลังชนกัน
มามา
ตรงกลางนิดนึง ค่ะพี่เฟิร์นกระเถิบหน้าพี่เฟิร์นนิดนึงหนึ่งก้าวข้างหลังเลยจ้า พี่เตรียมรถ ambulance ให้แล้ว มียาดมไหมจ๊ะ ไม่มีนะพร้อมไหมจ๊ะ
พร้อมค่ะ
พี่ขอโอ้ยแป๊บนึงนะ
ผมก็ดูบนนี้อ่ะมันก็เยอะ ไม่ใช่จะสาบอ
โอเค
โอเคไม่โกงไม่โกง
เฟิร์นพร้อมไหมจ๊ะ พร้อมนะ ได้เก็บไม้ให้น้องหน่อย ท่าแรกคู่แรก หยินพร้อมไหมจ๊ะ
พร้อมครับ
แม่แม่ขอกำลังใจให้หยินหน่อย
ไม่เอา
หนูรอได้หนูรอได้
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคเข้าสู่เกมนะคะ ท่าแรกคือท่า ให้ทำท่า น่ารัก นับ1 2 3ก่อนนะพี่ไปนับ1 2 3ก่อนนะ1 2 3อย่าเพิ่งหันอย่าเพิ่งหันอย่าเพิ่งหัน ถามแม่แม่ก่อนเปลี่ยนไม่เปลี่ยนจ๊ะ คุณเชื่อเขาหรือเปล่า ยินพี่ไม่รู้ว่าคุณควรเชื่อแม่แม่คุณหรือเปล่า แต่เขาบอกว่าเปลี่ยนคุณจะเปลี่ยนไหมคะ
เอางี้ต้องเปลี่ยนที่ใครดีกว่า
ไม่เราจะไม่แบบนี้ไม่ได้เราให้สิทธิ์ในการตัดสินใจเป็นของคุณเท่านั้น เฮ้ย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 อย่านะ ยินเปลี่ยนไม่เปลี่ยน
เปลี่ยนเปลี่ยน
ยินเปลี่ยนก็ยินเปลี่ยนเร็วเปลี่ยนเป็นท่าไหนของยินอ่ะ
คิดก่อนนะ
5
อุ้ยอยู่ๆก็คิดออกงั้นน่ารักท่านี้แล้วกัน
4
ไหน 5 4 3 2 1ปึ๊บ
โอเค ตรงกันได้ค่ะเสียงปรบมือด้วยค่ะ
โอเค
พี่เฟิร์นเลยนะนี้ได้เลย ตรงไหมเมื่อกี้ตรงไหม โอ้โห มติเป็นเอกฉันท์เขาบอกตรง
ยอด
คุณไม่ได้ลอกจากไหนเลยใช่ไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเลย
ไม่ลอก
โอเคสวัสดีจ้า ชื่ออะไรคะ
มิวค่ะมิว
มิว วันนี้มาจากที่ไหนคะไกลไหม
อยู่กรุงเทพค่ะ
เอาอยู่แถวนี้อยู่แถวนี้โอเค ตื่นเต้นไหม มีอะไรอยากจะบอกเขาก่อนเล่นไหม
ผมทำถูกแน่นอน อ๋อเขาต้องบอกผมเหรอ
เชื่อใจครับเชื่อใจ
ได้ผมจะไม่ทำให้ผิดหวัง
ได้
จริง
โอเคมาทั้งคู่กัน
มาดีกว่า
พร้อมนะ คู่ที่สอง คำต่อไปคือคำว่า ขี่ม้า คุณต้องดูด้วยนะว่าม้าคุณเป็นสปีชีส์ไหนคุณหยิน พี่เขาบอกว่ายิน ยินเอาดีๆนะยิน ดูเชื่อใจยินมากนับแล้วนะนับแล้วให้ทำเลยนะขี่ม้านะขี่ม้านะ ยินระวังกระดูกนะลูกหนึ่งสองสาม เออ ขี่ม้าจริงเปลี่ยนไม่เปลี่ยน เอาแล้วไม่ต้องเปลี่ยนแล้วไม่เปลี่ยนยินคะคุณมีเวลา5 วิที่จะคิดว่าเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนนะ
ไม่เปลี่ยนนะพี่ใบนับ1 2 3คุณหันหน้าเจอกันได้เลยแล้วก็พร้อมกับท่าขี่ม้าของคุณสองคนนะว่าคุณจะขี่ม้ายังไงหนึ่งสองสาม
เป๊ะ เป๊ะ
อะไรนะอะไรนะ ของคุณเชือกสั้นหรือเชือกยาวทีมงานถาม แม่ช่วยอีกแล้วอ่ะ
ผมไม่ได้จับเชือกเลยนะ
เฮ้ย
ผมแค่เมื่อย
ผ่านไม่ผ่าน โอเคขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
เอ๊ะเก่งมากครับ
โห เกมมันง่ายสำหรับคุณเกินไปนะเนี่ยรอบนี้
โอ้ย ตรงนี้ผมรู้ใจคนทุกคน เออเออเออ
อ่ะ
เรามาเล่นกันต่อ
เขาแกล้งคุณแล้ว
มาเลยครับ
ชื่ออะไรจ๊ะ พี่
ชื่อบูค่ะ
ปูโอเคพร้อมไหมคะ
ปู
บลูค่ะ
ปู
ไม้ค่ะบอใบไม้
บูบู
บรู
สระอู
บรูบรูบรูโอเค
บรู
พี่บูพร้อมไหมจ๊ะ
พร้อมก็ได้ค่ะ
พร้อม
พร้อม
เชื่อใจเขาไหมคะ
เชื่อใจลูกอยู่แล้วค่ะ
อุ้ย แล้วลูกนะจ๊ะ ลูกนะจ๊ะ เชื่อใจแม่ไหมจ๊ะ
มา
โอเคมา พร้อมนะ วันที่3แล้วนะ คำต่อไป เฮ้ยท่านี้หยินต้องทำได้ดีมากแน่ๆเลยอ่ะ ให้ทำท่า โชว์กล้าม ไม่ให้โชว์พุงค่ะแมวทำไมไม่โชว์พุงค่ะแมวโชว์กล้ามนะโชว์กล้าม
ได้มาเลยดีกว่า
เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
เอ้ยยังไม่ได้ทำ
เปลี่ยนไม่เปลี่ยน โอเค ถ้าไม่เปลี่ยนแล้ว ยิน
ไม่เปลี่ยนแล้ว
ไม่เปลี่ยนนะ นับนะ เราน่าจะไม่จำเป็นสำหรับตรงนี้แล้วอะ <laughs> ถ้าพร้อมแล้ว หนึ่งสองสาม รู้สึกไงบ้างคะที่ทำกันเหมือนกันเป๊ะๆเลยหยินท่านี้
ใครๆเขาก็เบ่งกล้ามกันท่านี้
อ๋อเหรอโชว์กล้ามท่าไหนนะขออีกทีขออีกทีหนึ่งสองสามโชว์กล้าม
ใครๆเขาก็ทำเนาะ
ทุกคนท่าโชว์กล้ามท่าไหนคะ โอเคเป็นการทั้งด้อมเลยโอเคขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ น่ารักมาก
โอ้
ยังไง เกือบไปละ เขารักคุณมากจริงๆ
ขอบคุณเลยครับ
<laughs> ชื่ออะไรคะ พี่ดาวมีอะไรอยากจะบอกยินก่อนเล่นเกมไหมคะขอกำลังใจไหมไม่มี ถามว่ายินรักแม่
เอ้ยอะไรอย่างนี้ได้อะไรอย่างนี้ได้
อ๋อเขารักกันอ่ะโอเคแล้วตอบหรือยัง
รักครับ
รักค่ะ
ผมรักหมดแหละจริงแล้วผมรักทุกคน
รวมถึงแม่ด้วย
เออ
มาโอเคเดี๋ยวขอไมค์คืน แล้วก็ เดินหน้าหนึ่งก้าวโอเคระวังตกเวทีนะใจเย็นๆนะ คำต่อไป อันนี้คนที่สี่แล้วเนาะ คำว่า ให้ทำท่า ถ่ายรูป เอาแล้ว ทำท่าถ่ายรูปปกติคุณถ่ายรูปให้คนอื่นบ่อยไหมจ๊ะ บ่อยนะ โอเคหนึ่งสองสาม เปลี่ยนไหมจ๊ะพี่พี่จ๋า เปลี่ยนแล้วก็อีกเสียงหนึ่งก็ไม่เปลี่ยน เปลี่ยนไหมคะยิน ยินเปลี่ยนไหม
อ่ะเปลี่ยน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 
เปลี่ยนเป็นยังไงเปลี่ยนเป็นยังไง พร้อมนะ หนึ่งสองสาม
เป๊ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะโอ้โห ตั้งแต่มีกิจกรรม Fan Screening มาคุณคือคนที่เก่งที่สุดปรบมือให้หน่อยได้ไหมคะ เขาไม่ผิดเลยตั้งแต่เกมแรกทำได้ไงเนี่ยพกอะไรมา
คนอื่นเล่นผิดนะฮะ
อุ้ยใช่ใช่
เฮ้ย
คนสุดท้ายชื่ออะไรคะ พี่กิ๊กมีอะไรอยากจะบอกหยิ่นก่อนที่จะร่วมกิจกรรมไหมคะ เชื่อใจไหม
เชื่อว่า
เชื่อ มากโอเคได้ถ้าอย่างนั้นคืนไมค์แล้วก็หันหลังตรงกลางได้เลยค่ะ
มาเลยครับ
คำสุดท้ายคำสุดท้าย ขอคำว่า ขอให้ทำท่าอ้อนค่ะ ท่าอ้อนท่าอ้อนคิดว่าหยินจะทำท่าอ้อนแบบไหนคะ เขาทำยังก่อนอ๋อเขาทำเรียบร้อยแล้วนะ เปลี่ยนไหมจ๊ะ หยินเขาบอกให้คุณเปลี่ยน ถ้าคุณหันซ้ายพี่จะตี
อยู่ๆก็ฉลาด อ่ะไม่เปลี่ยนแล้วไม่เปลี่ยนแล้วอันนี้เลยชัวร์
พร้อม อันนี้เลยนะ หนึ่ง สองสามหันหน้ามาเจอกันจ้ะ ขอเสียงปรบมือให้น้องหยินแล้วก็ผู้โชคดีทั้ง5ท่านเมื่อสักครู่ด้วยนะคะ โห
ไม่มีเกมที่ยากกว่านี้ไหม
ยัก ได้พี่สัญญาว่ารอบหน้า
คือ
พี่ทำให้ยากกว่านี้
ตอนนี้เหมือนดูถูกผม
อุ้ย ทีมงานทุกคนได้ยินน้องพูดแล้วใช่ไหมคะทีมงานน้องพูดเรียบร้อยแล้วทั้งด้านบนและด้านล่างนะคะโอเค
ดูถูกผมว่า นี่ถ้ารู้ว่าเกมง่ายขนาดนี้นี่ผมไม่มาดูหนังครับ
อุ้ย
เราเล่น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 ผมเราเล่นนะครับพี่
โอเค
เราเล่นนะพี่
พี่ดูแล้วพี่ดู
ดูอยู่แล้ว
เพราะเราชอบดูหนังอยู่แล้ว
ครับผม